สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาสุ่มสกินเอา TeeMee กัน มันอยู่ใน Sailfish นะ แต่ผมจะไม่เอา Sailfish เพราะว่าผมมีไอหมูป่าแล้ว Sailfish ก็ไม่ค่อยได้เล่นด้วย TeeMee มันจะสุ่มที่ 12 ช่อง ถ้าสุ่มครบเลยมันจะได้ Sailfish 4 ช่องได้ท่าเต้น 8 ช่องได้คัมภีร์ขั้นสูง 12 ช่องได้ TeeMee โอเค เริ่มเลย ผมจะไปแบบไวๆ เอา TeeMee 12 ช่องนะ โอเค โอเค ผมเปิด TeeMee ครบ 12 ช่อง มันเสียไป 399 คูปอง ส่วนถ้าจะเปิดอีก ก็เสีย 535 แต่ถ้ามันจะเหลือ 2 ช่อง น่าจะเอา Sailfish น่าจะพันนิดๆ ไม่เกิน 1,200 อ่ะ ถึงจะได้สกิน Sailfish กับไอเรียวมะด้วย เรียวมะก็ที่เลือกมา โอเค คราวนี้เรามาดูที่กล่องจดหมาย ได้จากล่างสุด อ๋อ มันเอาของมันที่มาทั้งหมด มันจะมีท่าเต้นอยู่ โอเค ลองท่าเต้นดิ อ้าว ท่าเต้นตัวอะไรนี่ อ้าว ท่าเต้นมีแล้ว มันก็เลยเป็นเพชร ตัวอะไรไม่รู้นะ โอเค เดี๋ยวรับทั้งหมดเลยแล้วกัน ไปดูสกิน TeeMee กัน 399 ปอง โอเค let's go
Come on, come on! Let's go, let's go.
มีเสียงกลด้วยนะ <laughs> เสียงกล TeeMee มันจะมี2ตัวในตัวเดียวนะมาถึงว่ามันจะมีแรคคูนขี่กันกลายเป็นตัว TeeMee ก็น่ารักดีมีเอฟเฟกต์น่าจะมีเอฟเฟกต์นะเห็นมันแจ้งเตือนเอ้ยไม่ใช่แจ้งเตือน มันแจ้งอยู่ข้างล่าง รูปภาพก็ประมาณนี้ โอเค ไปดูเอฟเฟกต์ในเกมจริงกัน let's go เอฟเฟกต์วาร์ปไม่มี เอฟเฟกต์อื่นน่าจะมีหมดนี่ท่าหนึ่งสวย สวย TeeMee ท่าสอง ท่าสองเหมือนดึงตัวเองเข้าไปหาศัตรูนี่ท่า ulti ชุบชีวิต ชุบชีวิตในวงนะ ได้ตัวเดียวนะ <laughs> ตีธรรมดา เอฟเฟกต์เห็นชัดมากเลยเดี๋ยวนี้ ROV ทำเอฟเฟกต์แบบให้เห็นชัดๆ ถ้าหนึ่งมันต้องกดอีกทีหนึ่งแล้วมันจะ stun โดนไถ ตายแต่โอเค เดี๋ยวเราไปลองชุบชีวิตในป้อมกัน นี่ท่าหนึ่ง อ๋อ มันจะมีแบบ วง
You have defeated an enemy.
เห็นชัดมากเลย วงเส้นๆ มันจะค่อยๆกระจายไปที่ขอบ แต่ชุบชีวิต เกิด <laughs> นี่ผมโกงนะ ผมใช้ skill ไม่มี cooldown มันมี2ตัวก็เด้งออกมา เนี่ย สวยสวยสวยแต่TeeMee ตอนนี้ไม่ใช่ meta ที่จะเล่นกัน เจอแทบจะไม่เจอ เหมือนเป็นฮีโร่ในตำนานเลย
What did you eat?
เอาตายจริงลืมกด กดไม่ทัน กดเกิดไม่ทัน กดคืนชีพ กดคืนชีพ สวยดีอ่ะ ฆ่าตัวนี้พอแล้ว ไปตาย สักที โอเค ท้ายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ 399 ปองคุ้มไหมบอกทีนะ โอเค เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย